กับคนหัวคอยถูก
ว้าย
ในกระป๋อง
อันนี้ อันนี้งานนี่หยังเนาะเนี่ย งานเลี้ยงสังสรรค์ปาร์ตี้
งานนั่นซอเสียนั่นครับ ผู้ใดมีซอเสียนั่นต้องมาอยู่ทางสามแห่ง
อีห่าพูดดีๆซอยสลา ถ้าพูดกับเกาโลคุณ ติดอีห่านี่
แต่น่าสกุลนั้นนี่เหลวซอเสียสองตัวบนนั้นเสือ
กินเบิดบ่ล่ะต้วงอะนะ กินเบิดบ่
กินไปสามสี่
สามสี่ห่อแล้ว
สามห่อ
อีผ้าว่าว่ามันกินได้บ่
เขาบอก
ต้มเร็วเร็วต้ม
มาม่ากับน้ำยาขนมจีน
น้ำอยู่วัดเด็ก
กับคนหัวใจ
แม่บ่คันบ่จากต้มน้ำก็น้ำอยู่วัด
เสียเสียซื้อน้ำที่นี่ใส่ซ้ำทีละ
เออมันโหดตามการเวลา
ถ้าจำใจเลยมัน
มันขึ้นบ่ได้กินข้าว
โดนที่บอสถิตเดือด
เพราะมันแหนบักทั่วอยู่นั่น
โอโม่ตายกินขนมจีน
เนาะโอ้ยเพิ่นบีบอยู่ กินมาม่าไปก่อน
หนาคือตีงูแถบเป็นบอ
โม่ แม่ม
ซื้อบีบูเลยบอก
ไปคือรถรถไก่ แม่ม
ใหญ่แม่
แม่มาบ้าน
พ่อกินพ่อกินเดี๋ยวเพิ่นก็บีบแต่
อย่าปาก
ยากขึ้นรถไป
ให้แอร์มันนั่นก่อนห่อน
เขาเปิดแล้วตอน
มันจะตัดเครื่อง
แต่กูอยู่ทั้งรถ
ถ้าจะตัดเครื่องมันก็เปิดแอร์ล่ะ
เปิดให้มันต่ำใจฉันเนี่ย
ช่วงมันเย็นฟ้าไปนอน ช่วงมันร้อนจะ
ขี่แตก
มึงอย่ามาว่ากับ อีห่าอะไรเนี่ย
จะเพื่อไปตกเส้นขันเด้อจะได้นอน
ไม่ยิงไข่ไม่ยิงกันเลย
ทุกคนถานนมจีนมาไว้แล้วมาม่าใส่น้ำยาขนมจีนกิน
บอล่ะ
พ่อค้าไปซื้อขนมจีนอยู่คนกำลังบีบอยู่
มึงจะโชว์แล้ว
ได้กินมาม่าไปก่อน
ทั้งโลดทั้งโลดเขามีเหล่าต้าเป็นกู
วันนี้ขนม ขนมจีนมาเดี๋ยวเพิ่นบ่ขายบ่ออกเดี๋ยววันนี้
มันรุ่มกับจะมันเย็นโอ้หนาว โอ้หนาว
ป้าว่าเร็วมันไก่ เดินทางไก่บ่เป็นหยัง
ไอ้ไว้ไว้ฝ่าจีน
ไงกูจะอยู่เนี่ย
ยูเลีย
อุ้ยตาเมียอุ้ยเกี่ยวมาก
อืมนั่น
กูยันแต่เสาหนีห่างเว้ยเฮียได้กูบอกให้
มึงว่าเหรอ กูเป็นช่างมึงว่าเหรอ ว่าเหรอ
เอาแค่มาเจียวเลย
เอาผ้าถุงมาแล้ว
บอกเส้นบอลอาบน้ำแน่นนะ
มีถุงประกาศไงถุง
อาบพอสามมือ
มาเร็วเลย
ครบสามมือค่อยอาบบ่เส้นบอล
อะไรกระดูกกิน
มีผมให้หน่อย
มดหายมายางหน้าลูก